สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพลนะครับ วันนี้พาผู้ชมมารับชมเจ้า BULL DORSER ครับ หรือว่ารถแทรกเตอร์ตีนตะขาบนะ CATERPILLAR D หก G ทู XL ครับคุณผู้ชม โอ้ มาเจอก็มาเจองานเบาๆของเขานะครับ ไม่ได้เจองานหนักๆ เจองานเบาครับคุณผู้ชมครับวันก่อนที่ผมถ่ายคลิปอ่า Sany เอส วาย สองศูนย์ห้า ซี ลงไปนะครับ งานแพ็คคู่เขา ผมมาค่ำเกินไปนะ พี่ๆเขาหยุดงานก่อนเลิกงานครับอันนี้ก็เหลือแค่งานปรับเรียบครับคุณผู้ชมปรับเรียบ ก็เป็นงานเบาๆนะ เดี๋ยวถ้ามีงานดันเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งครับเสียงเครื่องยนต์ของ Caterpillar นี่ค่อนข้างที่จะดังกระหึ่มครับคุณผู้ชมครับ ค่อนข้างที่จะดังแรง เครื่องยนต์หกสูบเทอร์โบนะ หกสูบ Direct Turbo Intercooler ครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะ หนึ่งร้อยหกสิบสองแรงม้าครับน้ำหนักตัวก็อยู่ประมาณ สิบหก ตันกับอีก แปดร้อย กิโลกรัม หรือว่า สิบแปด ตันเราตีไปเลย เอาถ้าเป็นแทรกเตอร์ของ Caterpillar ก็เห็นหรือว่าก็เจอใหญ่สุด ใหญ่สุดนี่ก็เป็น เจ้า ดี หก ดี ห้า เอช ครับ ดี ห้า เอช Sprocket ลอย ก็คือใหญ่ที่สุดแล้วล่ะที่เคยเจอนะครับ งานใกล้จะเสร็จแล้วครับคุณผู้ชม อีกไม่นาน <laughs> เอาคลิปนี้ก็จัดให้ชมกันสั้นๆสักแปดนาทีแล้วกันนะครับ ก็ใครต้องการที่จะถมที่ครับถมที่สร้างบ้านหรือว่าปรับที่นานะบอกมาได้ครับ ก็ บอกมาได้ครับใครต้องการถมที่ปรับที่ ปรับที่นาอะไรพวกนี้นะครับก็ ติดต่อศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด สาม ห้า หก สี่ หนึ่งครับเสียสลายุทธนะครับคุณผู้ชม ในเขตจังหวัดอุบลราชธานียโสธรไปหมดครับ เขตอำเภอเขื่องในนะครับ ขนาดเป็นรอบเดินเบายังกระหึ่มคุณผู้ชม โอ้สำหรับคันนี้ก็น่าจะพอๆกันกับคันที่ผมเคยไปถ่าย ดี หก ดี นะ ดี หก ดี ที่เขาจอดนะครับ อยู่คำเขื่อนแก้ว ดี หก ดี เอาด้านหลังก็จะมีเจ้าซานี่ครับ เอส วาย สองศูนย์ห้า ซี สองคันนะ สองคัน ที่เรารับชมการทำงานของเขาไป เมื่อตอนคราวก่อน อ้าว งานปรับเรียบก็น่าจะเสร็จสิ้นแล้วครับคุณผู้ชม น่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะ เดี๋ยว ให้ป๋าแกดันดินอีกทีหนึ่งก่อนครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ ให้ชมกัน เป็นแท็กเล็กครับค่อนข้างที่จะเลี้ยวง่ายอยู่เหมือนกันนะแท็กเล็ก โอ้ป๋าแกเก็บขอบนะเก็บขอบแบบ กระหึ่มมากครับดังค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะ เสียงเครื่องยนต์แน่นๆเลย เอาครับสำหรับท่านใดที่มีใจรักในเครื่องจักรกลหนักครับก็สามารถที่จะเข้ามารับชมกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นรถ แมคโคร นะครับขนาดหนึ่งตันถึงแปดสิบตัน รถแทรกเตอร์ครับ ดี สี่ ดี ห้า ดี หก หรือว่า ดี แปด ก็มีครับโคมาสุ ก็เข้ามารับชมกันได้เลยนะครับ เอาก็เป็นคลิปสั้นจัดให้รับชมกันครับฟังเสียงเครื่องยนต์กันเพราะๆเนาะ สำหรับเจ้า Caterpillar ดี หก จี ดู อ่า ดี หก จี ทู XL นะครับ อ้าวก็รับชมกันต่อคลิปหน้า อี พี หน้าแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด See First หรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องชอวัชรพลด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆตอนที่ช่องอัพคลิปลงนะครับ สำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้า Caterpillar ดี หก จี ทู ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ลาละครับ โอ้เสียงเครื่องยนต์กระหึ่มทีเดียว ดังมาก